ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆเปื่อยเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาเรียกว่าวันเป็นวันบุญเหรอดาวประดับดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมาอุดหนุนได้นะซื้อไปไหว้ได้นะเที่ยงคืนนะ
ครับ
ยินดีให้บริการเปื่อยแน่นอนรับประกันว่าญาติเจ้าชอบแน่นอนแซ่บ อ๋อเฮ้ยไอหิวมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับพี่
ไม่เห็นหน้าเห็นตานานเลย
บอกว่าไม่ค่อยว่างครับงานมันยุ่ง
ตรงเนี้ยนะ
ครับ
นะ คัดของก่อนว่าวันนี้นะบริการอยู่ที่คลองถมอำเภอบ้านผือนานิยมจังหวัดอุดรขึ้นของทยอยขึ้นเรื่อยๆ อ่า ลิ้นมีเล็กๆยาวๆถ้าโดนไปนี่จุกแน่นอน ลำยองพา เห็นลิ้นไม่ได้เลยลำยองแบบ ชอบ อ่า สวยงาม โอ้โหเฮ้ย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 ลำยองคิดอะไรวะเนี่ย
เปล่า
เอามาใส่เดี๋ยวพี่ไปตุ๋นอีกรอบนึงให้มันเปื่อย แบบนี้เลยน่ากินมาก อืมลิ้นเป็นไงโอ้โหแม่งยาวจริงๆเลยคุณผู้หญิงชอบอ้าวนี่หนูมาผ่าให้หน่อย คนลาบเหรออ่าทำแซ่บๆนะไอ้หนูโอ้โหปลายลิ้นแม่งกระดกดีจริงๆเลย อืม ฉ่ำไหมหนูโอเคเดี๋ยวตุ๋นให้มันเปื่อยอีกหน่อยนึง
ฉ่ำมาก
เนี่ย ตุ๋นไปเรื่อยๆเฮ้ยนี่ไส้มะเฟืองได้แล้วเนี่ยปากหนามสวยๆเงี้ยเนื้อฟูๆ เนี่ย ดูดิน่ากินป่ะ โอ้โหพร้อมให้บริการเลยนะครับตอนนี้ขึ้นของเรียบร้อยแล้ว อ่าดูสวยๆใหม่ๆเฮ้ยลำยอง ลาบเป็นไงบ้างวันนี้เนื้อสวยไหม
สวยมากพี่
เออเดี๋ยวคนลาบเลยนะเว้ยเอาแบบหวานน้ำรับ แล้วเองเอาอะไรเปล่า
ไม่เอาครับ มาหาเล่นเฉยๆครับ เพราะพี่เหงาไงไม่เห็นหน้านานแล้ว
แต่ละวี่แต่ละวัน ไปด้านไปไหนอ่ะ อีกฝั่งนึงอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นทำงานอยู่ครับ
ไปทำงาน
งานอยู่ครับ
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังยังพี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ใส่มะเฟืองใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ใส่มะเฟือง แผ่นใหญ่ๆสวยๆ เออ ไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกับพี่ในร้านกัน เนาะ
โอเคครับ
โอเค ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆเปื่อยเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาเรียกว่าวันเป็นวันบุญเหรอดาวประดับดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมาอุดหนุนได้นะซื้อไปไหว้ได้นะเที่ยงคืนนะ
ครับ
ยินดีให้บริการเปื่อยแน่นอนรับประกันว่าญาติเจ้าชอบแน่นอนแซ่บ